สวัสดีกันด้วยนะพวกผมนะครับ DIB เดซบายแล้ววันนี้เรามาเล่นเกม Kingdom Rush นั่นเองต่อใน part ที่แปดนะผม โอ้ยเมื่อกี้ปวดหัวมากเลยครับ เมื่อกี้ผมลองไปทดสอบเล่นด่านนี้ดูแล้วนะครับ ก็ผลปรากฏว่า ตายแบบอนาถมากเลยครับ อือหือแพ้กลับมา อัพยังไงก็ไม่เท่าไหร่งั้นก็อยากใช้ฮีโร่ในด่านนี้มากนะครับผม แล้วตัวอะไรอ่ะ อันนี้ลองไปแล้วนะผม ต่อไปก็เป็น มิกแฮมมูชายนะผม เฟอร์รี่นั่นเองมิกแฮมมูชเฟอร์รี่ ถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชัน origin นี่ผมไอ้หมอนี่จะฟูหน่อยนะ โคตรฟูเลยโอเคครับ นี่ก็พอละ โอเค แพ้ไปแล้วรอบหนึ่งนะผมอ่ะ ผมลองทดสอบเล่นไปแล้ว เนี่ย อันนี้ก็ ห้าสิบ มิลลิเมตร Big Big Beta นะผมก็เป็นพวกป้อมปืนแล้วก็ไวกิ้ง ที่ถูกใจผมมากเลย อันนี้ก็เปลี่ยนสถิติใหม่นะผม ให้เป็นแบบนี้ เพราะว่าผมลองไปทดสอบวิธีเดิมของผมแล้ว มันไม่ได้เรื่อง <laughs> ก็ต้องเล่นอย่างนี้ ครับ ฮีโร่ผมมาทางนี้ครับ ทำเพื่อเวลครับ ต้องทุบทุบ ผมชอบท่าไม่ตายมันนะครับ มีแค่สองอันเองท่าไม่ตาย ครับผม นั่นคือทุบพื้น กับทุบ ทุบให้สตันนั่นเองครับผม ตอนนี้ยังเป็นทุบพื้นอยู่นะครับผม ยังไม่ยังไม่มีท่าสตัน นั้นก็ปล่อยเป็นหน้าที่มันนะครับท่าสตัน ดอยก็ขึ้นบน โอเค ในนี้ อืม คุณคงรู้นะว่าผมจะเน้นอะไรครับผม เดี๋ยวขอเน้นไปที่ หลักก่อนเลย นะ เพราะพวกนี้มันจะเป็นพวกอึดจังไรแมนมาก อืม เรียบร้อยครับ เออ ยังซื้อไม่ได้ ก็เนื่องจากว่าตอนแรกมันจะร้อยสี่สิบนะผม แต่ผมเผอิญไปลดระดับเวทมนต์ลงมา ก็เลยเหลืออยู่ร้อยหกสิบ มันจะเพิ่มราคาขึ้นนะครับผม อ่าครับ ถ้าสตันมาเรียบร้อยครับผม อ่า แจ๋ว ไอตัวนี้ก็ไม่ได้แพ้เวทมนต์อะไร แต่ แต่ด้วยความที่มันโดนเวทมนต์สตันใส่บ่อยๆ ก็ตามนั้นครับผม เออ สตันแมน ต้องรอให้มันมาเป็นกลุ่มๆครับผม ถึงจะสตันได้ดีมากเลยครับ นี่ก็ร้อยเก้าสองโอเคยังพอได้ แต่ก็เสียคือมันจะแพ้ธนู อย่า ธนูมันเหนียวไกลไงครับมันก็เลยจะแพ้ตรงธนูเนี่ยแหละ โอเคครับเลือดเต็มละไปบู๊ต่อได้ อืมเออ อ่ารอผูตรงนี้ ยังไม่หมดครับยังมีอีกเดี๋ยวมันรอต้อนรับตรงนี้ครับ ครับออกมาละ ตัวแรกครับโดนโดนสตันตาย <laughs> มันไม่ที่แมงมุมครับแมงมุมมันจะอึดนิดนึงนั้นต้องเน้นนะ โอเคกากอยโดนละอืม จะเน้นไปที่เวทมนต์นิดนึงนะผมเพราะว่ามันกวนตีนนะไอตัวนี้ก็เป็นพวกประเภทเคลี้ยงนะผม ที่มันไม่เตือนนะหรอผมว่าผมคลิกไปแล้วนะครับแล้วก็แพ้กลับมาอย่างอนาถมากเลย ไม่เคยน่าภูมิใจในตัวเองเลยนะครับ มาตีตีตัวแม่ก่อนก่อนที่มันจะฟักไข่ ไม่ต้องห่วงกับแม่งฟักอยู่แล้ว ครับ อันนี้ก็ต้องใช้อันนี้ครับผมไปโจมตีมันนะครับผม แต่ผมไม่เอาดีกว่านะครับเปลี่ยนใจ ว่ามันจะทำให้เปลืองเงินได้อย่างดีเลย มันห้าร้อยบาทนะครับถ้าเอากว่าบาทใส่ปุ๊บเราจะต้องซื้อด้วยห้าร้อยบาทเซ็งเงี้ยครับ ห้าร้อยบาทเลยเชียวเลย แต่ไม่ต้องห่วงครับมันก็แพงตามธรรมชาตินะครับผม อือฮึ ร้อยสี่สิบครับผม ซื้อ อ๋อธนูธนูธนูโอ้ยเอเค เออ เออ เดี๋ยวเอาฮีโร่มางี้ก่อน ทหารผมยังกากอยู่สู้อะไรไม่ได้ อ๋อแม่งมาละ ตีตีธนูก่อนสตันแมนเรียบร้อยผมชอบเรียกท่านั้นว่าสตันแมนนะผมมัน มันแล้วสุดยอดจริงๆอะไรประมาณนั้น อืม โอเคครับตรงนี้ต้องธนูนะครับ ต้องเน้นไอ้เหนียวไกลไว้ก่อนนะผม เหนียวไกลนี่คงรู้นะคืออะไรอ่ะ ผมชอบเล่นมันบ่อยมากเหนียวไกล เหนียวเหนียวให้ไกลที่สุดเท่าที่ทำได้ โอเคครับ มางี้มางี้มางี้มันเป็นดงมันเป็นดงมาดิวะ ครับ ฟองระเบิดครับผม แล้วก็เวทมนต์ จะเอาเป็นขี้เลยเว้ย อืม ต่อไปก็เป็นวอลที่สิบนะผมก็ต้องเจอกับเยติ เยติ โอ้โห แม่งดงไว้วะ ดงละดงละดงละ อืม ต้องทุบก็ได้นะ เนี่ยมึงมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวเยปล่อยให้เยติออกมาก่อนนะครับผม ไม่เอาไม่เอา เนี่ยถ้าเกิดว่าเอากระบาดไปใส่นี่ครับก็หิน้ำแข็งจะแตกแล้วผม คือถ้าพูดให้คนไทยคนไทยก็คงเข้าใจครับแต่อังกฤษไม่เข้าใจครับผม <laughs> คนอังกฤษเขาไม่เข้าใจภาษาที่คนไทยพูดนะเพราะว่า ไม่ได้เรียนไงคนต่างชาติเขาก็จะมีเป็นผู้อำนาจดีนะสตัน สตันก็เสร็จ อ๋อโดนไปแล้ว อ๋อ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 หนีหนี ไอ้เย็ดเค เจ็บว่ะ เออไปตีไปตี เดียฮาร์ดละ อืม ตีเลย <laughs> เวลอัพแล้ว เดี๋ยว ต่อไปก็เป็น missile missile ครับ โอ้โห สำลีคำพูด โอ้ผมผมชอบคำพูดของมันนะ มีเสียงตืด เซ็นเซอร์เสียง โอ้ยผมชอบตรงที่มันเซ็นเซอร์เสียงนี่แหละก็เป็นคำหยาบเป็นสักอย่างนี่แหละ โอ้ คำหยาบมีดีมาก เนี่ยไอ้อ่ายิง missile ไปแล้วต่อไปก็ระเบิดยักษ์นั่นเองครับผมเป็นยังไงเหรอเดี๋ยวดูมันไปสักพักหนึ่งครับเดี๋ยวมันก็กระจายลูกให้ดูนะผม missile ไปเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะกระจายลูกนะผม missile ครับโอ้ยตัดแล้วเอาโหนั่นไงครับ ผมชอบตรงระเบิดนะผม <laughs> ตันละ อ่าผมเกลียดไอ้ตัวนี้ที่สุดแล้วครับเขาประเภทว่าตัวฮิวกับวิ่งไวนะผม มานี่เลยไอ้ตัวไอ้ตัวกวนตีนสตันเอออย่างนั้นแหละ ต้องการนะ แจดเรียบร้อย แจด อ๋อ ฮีโร่ตาย ไอเวนเอ้ย ไอเวนเอ้ย เออยินโง่ๆอย่างกับบอยแบนด์ ครับต้องเน้นครับ มันจะวิ่งไวกวนตีนกวนตีนนะผม ต้องเน้นไปที่วาร์ปถอยหลังนั่นเอง เออโดน กูคลิกไม่โดนก็เพราะไอ้เหี้ยเนี่ย อ่าวาร์ปวาร์ปหนีวูหนีครับไอสัตว์ <laughs> ร้อยพ่อแต่ริบบิ้นเนาะจะตายแล้ว มันเป็นดง เดี๋ยวฮิวเลือดก่อน เวลานอกก่อนฮิวเลือดฮิวเลือดใจเย็นๆ เออเป้าหมายมาตรงนี้แล้ว โอเคครับก็มาต่อเมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมก็ถูกตัดอัตโนมัติครับกวนตีนมากเลยครับแต่ที่รู้ไม่ว่าจะไงก็ตามที่รู้มันมาถึงนี่แล้ว ด่วน เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่แบบว่ากองทัพมาก ผมผมไม่สนใจเรื่องใดอะแต่แม่งเป็นกองทัพอะเอาง่ายๆเพราะผมแพ้ไอ้ด่านเนี้ยแหละ เพราะว่ามันมาเป็นกองทัพไง ไม่ถูกใจกับตรงกองทัพเนี่ยแหละ มึงจะมาอะไรกันมึงจะมาบูชาใครเฮ้ยเฮ้ยมึงจะมาบูชาใคร เออโดน โอ้โหเป็นผงไปแล้วผม แจ๋ว อืม อ่าฮะ เออโดน เป็นผงปุ๋ย ครับเน้นครับผม เว้ยวันนี้กูจะได้สร้างไวกิ้งที่ผมต้องการไหมเนี่ย เพราะว่ามัน New Tower แล้วดังนั้นก็ไปที่ไวกิ้งนะผมตอนแรกมันล็อกเนี่ยไม่ใช่ครับก็ต่อก็ไวกิ้งครับผม เก็บมาเป็นการทดสอบนะผม นี่คือการเคลี้ยงครับผมเคลี้ยงอาวุธใส่ นี่คือการโยนโยนแบบว่าตะข่ายใส่พวก พวก กากอยนะครับผมแล้วก็เป็นอาวุธคู่นะครับผมซึ่งแพงชิบหายเลย ไม่ว่าจะไงก็ตามขอร้องอย่ามาเยอะเข้าใจไหม เรื่องนั้นกูไม่กลัวแต่กูกลัวมาเยอะอีตรงเนี้ยแหละ มันเยอะเกิน คือต้องเข้าใจครับ อืม ครับ level up แล้วฮีโร่ผม แจ๋วเป็นผงปุ๋ยไปแล้วอือ ไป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  ครับ นะครับเป็นอาวุธคู่ครับผมตอนแรกมันถืออาวุธเดียวนะครับผม อ่าต่อไปก็อาวุธเคลี้ยงครับผมอ่าเคลี้ยงไปแล้วเคลี้ยงก็เคลี้ยงว่าวเลยนะโอ้โหสุดยอดเลย ทำไมมันสุดยอดอย่างนี้ คือมันจะต้องเน้นนะผม กากอยครับเอาไว้สำหรับเคลี้ยงใส่กากอยเองกากอยตัวหลักเลย ตัวหลักที่กวนตีนที่สุดแล้ว ครับดูนะครับมันจะเคลี้ยงใส่กากอยครับผม เงียบ <laughs> <laughs> สุดยอด ต่อไปครับ เอาแล้วอ่าเออ จะเป็นปุ๋ยผงมันแล้วนะผม ครับทดลองนะผมว่าตัวนี้ครับมันโหดไหมครับ ก็คือ โหดใช้ได้อยู่นิดนึงครับ แต่ไม่มากครับผม ครับ จะเต็มแล้ว โอเคครับ เสกออกมาครับ เจ๋ว เจ๋วทุกคนบอกว่าทำไมไม่โชว์อ่ะ จะให้เปลืองเหรอ อ่าอ้าย <laughs> ไม่ทัน ไอ้เหี้ยเคกูมองไปมองอะไรวะเนี่ย โอ้ยตายละ นี่กูมองไปมองเหี้ยอยู่วะเนี่ย เหนียวไกลแม่งเลย เออตาย ตาย เออ เหนียวไกลครับ อืม แจ๋วตีไปเรื่อยเลย ตีไปเรื่อย ไม่มีใครมั่งสนใจกูเลย ยิงแม่งเลย เออ headshot วอสุดท้าย วอสุดท้ายขอหนีแล้วกัน โอ้ย โดน โดนเกือบตาย เฮ้ย ขอโทษครับไมค์เมื่อกี้มันโดนไมค์ครับผม อืม โอเคครับ ได้ยิง headshot จะได้อะไรเป็นขี้กับปืนใหญ่ครับผม ตรงมุมเนี่ยสำคัญเลยยิงแม่งเลย ไม่ต้องสนเฮียยิงแม่งเป็นชุด อืม แมงมุมมันแพ้ทหารนะผม ก็ต้องเน้นให้กับมันหน่อย เออ ไอ้ข้างบนเนี่ยตัวแม่งโคตรเยอะเลย เออ เออ headshot แมงมุมแล้วเป็นขี้ผมได้ต้องยิงเนี่ย โอ้ย part นี้จะยาวมากๆเลย ไม่เป็นไร ขอให้มันจบในเรื่องก็พอ เออ หมดแล้ว จะตายแล้ว ใจเย็นๆ เยติ ใจเย็นๆ อย่า อย่าทำอย่างนี้กับเรา เยติ จะตาย โอ้ย เยติ ไปด้านล่างมั้งเหอะ อัพตันหมดแล้ว ธนู แต่ เออ ไอตัวยัดยั้งเนี่ย ตัวดีเลย เพราะว่าทำให้ ไม่ต้องทำก็ได้มั้ง หมดหมดละ <laughs> ไม่มีฮีโร่มาช่วยกูว่ากูตายแน่เลยเนี่ย โอ้โห แล้วสุดยอดเลยเนี่ย โอเคครับก็ เราก็มาต่อกันใน part หน้าผม กับฮีโร่ของผมนะผมวันนี้ผมก็ จะมา part ต่อไปครับผมก็จะมาเล่นฮีโร่ตัวนี้นะผม โอเคครับ แต่ก่อนจะเล่นครับผมก็ไปเล่นในด่านย่อยๆนะผม แต่ก็ยังไงเองนะมันจะเสียเวลาผมก็ขอจบ part เพียงแค่นี้ครับผมเจอใน part ที่เก้าครับผมสำหรับ part นี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน